ครับผมมีสแน็คผมประธานบิด ผมก็ได้ขวดในรถสมพวกขวดพวกอะไรสมดู อันนี้ครูดีมให้สม ขอขอบคุณครูดีมมากๆสมที่เอารถให้ ที่เอาขวดให้ผมผมก็ใส่รถสม เขารถเข็นมาใส่สม ที่ครูดีมเอา มาจากบ้านสมดู ผมมีพวกกระดาษพวกลังสมลัง ลังเป็ดลังไก่ มันก็ขายได้เหมือนกันแต่ว่าพวก ไอ้พวกลังไข่สมลังใส่ไข่สมมันก็ขายได้ อ่า อ่าโลละสี่บาทสมโลละสี่บาทนะ เพราะกระดาษน่าจะขายได้ประมาณโลละสองบาท ขวดก็จะเป็นโลละหนึ่งบาทสมขวดพลาสติกนะ ขวดแก้วก็เป็นเวลาประมาณ อ่า ไม่ใช่เวลาสมผมพูดผิดนะ มันก็คือ ขวดนะสมัยก็ขวดนะมันคือราคาเท่าไหร่นะสมราคาประมาณ สี่บาทสมสามสี่บาทนะ มันจะมีพวกสมุดนะสมสมุดนะ สมุดสมเป็นสมุด อ่าที่เราสามารถอ่านแล้วก็เขียนได้สม ที่ผมก็อยู่ที่บริเวณข้างโรงเรียนสม ผมมาเจอใบก้ามปูพวกใบก้ามปูใบ อะไรใบสาม สามสาสมใบสามสานะ เขาเรียกว่าใบสามสาสม แล้วผมมาเจอตัวนี้สม อันนี้ก็สามารถที่จะกินได้สมมันก็ ด้านในมันจะเป็นคล้ายๆพวก น้ำผึ้งสม กินคล้ายๆน้ำผึ้งนะ แต่ผมเคยกินมาแล้วว่ามันรสชาติมันจะหวานๆมันจะเลี่ยนนะสม เป็นใบก้ามปูเยอะมากสม ผมจะกินให้ดูสม รสชาติมันเป็นยังไงสม อู้รสชาติมันจะหวานหวานสม เดี๋ยวก็อร่อยสม ปกติเราควรจะแกะเปลือกอะไรแกะอะไรมันออกสม รีบกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว โรงแรมจะมาสม ไล่ผมออกจากนี่สม ชิบหายนะ นี่มันจะคล้ายน้ำผึ้งสม มันสามารถแกะได้สมเห็นไหม นี่ ผมเคยกินอยู่นะสม วัวควายจะชอบกินมากๆสม พวกวัวพวกควาย แต่ควายมันไม่ชอบกินเท่าไหร่แต่ว่าวัวเนี่ยมันชอบกินมากๆสม ตรงนี้เยอะมากสม นี่ เห็นไหม สม เราสามารถที่จะนำไปเป็นปุ๋ยได้สม สำหรับใบก้ามปูสมเห็นไหม นี่ เราควรเอาใบก้ามปูที่มันดีๆเท่านั้น ประมาณไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะพาชมมากวาดใบก้ามปูไว้ชม กวาดกองไว้ กวาดกองใหญ่ๆไว้สองกองชม กวาดเราก็รวมกันไว้นะชม กวาดไว้กองใหญ่ๆสองกอง อืม พอเรากวาดไว้อย่างนี้มันก็ สามารถนำไปเป็นปุ๋ยก็ได้ชม ตรงนี้ดอกดอกมันก็หล่นเลอะหล่นหล่นหล่นเยอะชม อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งชม ขออภัย นี่ดอกด้านในมันก็เยอะเหมือนกันนะชมดู ด้านบนก็ใบเขียวหุ่นไม่ชมใบเขียวหุ่นเลยนะ จะมีพวกนกพวกกาอะไรมา กินลูกมันก็มีชม อ่าสำหรับพวกนกพวกกา อ่าชม อย่าไปสนใจอย่างอื่นชม ขอบคุณโคดิมมากๆที่เอาตัวนี้ให้ผมชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมอีกแซ่ผมประธานบิดนะชม สำหรับในวันที่สองนี้ก็ผมก็จะปักซิมนิเทพมันชม ผมก็จะไม่ได้พูดว่าผมผมบิดสันแน็คผมประธานบิดนะชมผมจะพูดว่า สวัสดีครับผมบิดสันแน็คเฉยๆชม ก็ยังเก็บขวดเหมือนเดิมชมเลย ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ชม เราสามารถที่จะนำไปปุ๋ยได้เอาไปใส่ต้น รากกล้วยก็ได้เอาไปใส่พวกต้นไม้ เพื่อเจริญเติบโตของมันนะชม ที่ผมไม่ได้ไปเก็บขวด อี พี เท่าไหร่ชมแต่ว่า อี พี ห้าสิบแปดผมจะ ผมจะกำหนดเวลาเอาชม แล้วก็ไปหาเวลาไหนผมก็จะกำหนดเอาตามนั้นชม ด้วยแหละมันมันร้องในโรงเรียนชม อ่ามันร้องลั่นโรงเรียนนะ หมดเราก็สามารถเปิดอ่านได้ชม โอเคสามีก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมพิเศษผมประธานบิด แล้วก็พาชมมาดูขวดในรถด้วยชม วันนี้ผมก็ได้พาชมดู ในรถด้วยชม มันก็ได้เยอะเหมือนกันเมื่อวานผมมาจากที่นาชมนาผมนะ วันนี้ก็บ๊ายบายชมขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับผม